สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเนทออโต้นะครับ วันนี้นะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ คลังนะครับ Toyota Camry นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ นะวันนี้รถเรามีเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับในตัว Toyota Camry นะครับ มีทั้ง สองจุดศูนย์ เบนซินล้วนนะครับ สองจุดห้า นะครับเบนซินหรือจะเป็น สองจุดห้า เอช วี นะครับ รวมไปถึงรุ่นท็อปสุดนะครับ สองจุดห้า เอช วี Premium นะครับ เป็นตัวไฮบริดนั่นเองนะครับ บริษัทเราตั้งอยู่สุวินทวงศ์นะครับ ติดถนนใหญ่เลยตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะครับ เลขที่ หกสิบ นะครับ บริษัททอโต้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวรถ premium car หรือว่ารถ luxury car นะครับ ลองเปิดใจนะเข้ามาดูก่อนได้เลยนะครับ นะหรือโทรติดต่อผมก่อนได้นะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับผมบอกเลยว่ารถเรามีแบบว่า ท่วมๆเลยนะครับ มีเยอะมากๆสำหรับวันนี้นะนะที่ตั้งรถวันนี้นะครับ เพราะว่าจะเอาไปเป็นหัวข้อไลฟ์สดช่วงเย็นนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนเพจ Facebook นะทอโต้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับเวลาหกโมงครึ่งนะครับถึงทุ่มครึ่งเลยนะครับ คันดำคันนี้นะครับเป็น สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ตัวรถปี สองพันสิบห้า นะครับ ไมล์แสนหกนะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ที่อื่นขาย หกแสน กว่า เราขาย ห้าเก้าห้า นะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ทะเบียน สามศูนย์ห้าศูนย์ คันนี้นะครับ สีดำ นะครับ คันถัด อันนี้เราเลี้ยงแต่ปีต่ำนะ ไล่ปีไปนะ ปี สิบห้า มาแล้ว แล้วคันนี้ปี สิบเจ็ด นะครับ อันนี้ปี สิบเจ็ด นะ ที่เข้ามาล็อตใหม่เลยนะครับ เป็น สองจุดห้า เอช วี นะครับ เป็นตัวไฮบริดนะครับ มีประกันแบตเตอรี่อีก สอง ปี ประกันเครื่องเกียร์อีก หนึ่ง ปีนะครับ ลูกค้าสบายใจได้แน่นอน ประวัติศูนย์ทุกคันนะครับ คันนี้นะทะเบียน สองสองเจ็ดห้า นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ อ่า แปดหมื่นสามพัน กิโลนะครับ คันนี้ แปดหมื่นสามพัน นะครับ สองจุดห้า เอช วี Premium เบาะไฟฟ้าคู่ Navigator นะครับ นะสำหรับคันนี้นะครับ ทะเบียน สองสองแปดศูนย์ นะครับ คันนี้จะไมล์น้อยสุดเลยนะครับ หกหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ เป็นรถสำรองของหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ไมล์ หกหมื่นสี่พัน นะครับ คันนี้เลขนี้ นะครับ เป็นตัวไฮบริดนะครับ ข้างในเป็นสีเบจเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ มีแอร์เป็น dual zone นะครับ มีม่านหลังไฟฟ้าจอ navi นะครับ push start blind spot นะครับ lane keep cruise control มีหมดเลยนะครับ อันนี้ทะเบียน หนึ่งห้า ทะเบียน หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดห้าสาม คันนี้นะครับ เลขไมล์เจ็ดหมื่นเจ็ดพันนะครับหกร้อยเจ็ดสิบกิโลคันนี้ผมเป็นคนขับมาเองนะครับ ช่วงล่างดีมากหนึบมากๆนะครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาททั้ง สาม คันนะครับ สาม คันสี silver ตัวนี้สีบรอนซ์นะครับ ราคา เจ็ดห้าเก้า เท่ากันทั้ง สาม คันเลยนะครับ นะผมบอกเลยว่าคุ้มๆรถประวัติศูนย์เรามีประวัติเข้าศูนย์ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรก นะครับคันถัดมานะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ เบนซินล้วนนะครับ เป็นตัว All New Camry นะครับ คันนี้เราเสนอขายในราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคา เก้าหนึ่งเก้า นะครับ รถทุกคันนะครับที่ผมถ่ายไว้เนาะมันมีคลิปแยกหมดทุกคันเลยนะครับ ถ้าใครอยากดูคันไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเนี่ยคันนี้ก็เป็นภายในแบบหรูหรานะครับ มีไฟ ambient light นะครับ เป็นลายไม้นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าสีดำทรงสปอร์ตคู่หน้า นะครับ รถสวยๆนะ เป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที หก สปีดนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ นะครับ ขยับขึ้นมานะครับ เป็นตัว สองจุดห้า นะครับ เอช วี นะครับ เป็นตัวไฮบริด ปี สองพันสิบเก้า นะครับ และคันนี้ก็ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ สอง ระบบนะครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ ต้องบอกว่าดีมากๆสำหรับตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ มีซันรูฟนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้สูงต่ำออโต้โปรเจคเตอร์มีซันรูฟมีไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟตรงนี้เลนมันเป็นสีฟ้านะสำหรับตัวไฮบริดนะครับ สีมันแวบๆนิดนึงนะ ผมเปิดไฟที่บริษัทไว้นะครับ โลโก้ด้านหน้านะครับ เป็นไฮบริดเลย หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีหลังคาซันรูฟ นะ ส่วนคันแดงนะครับ เป็น สองจุดห้า เอช วี เหมือนกัน นะครับ คันสีแดงคันนี้นะครับ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันนะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ รถคันนี้สวยมากนะ สีแดงนะครับ นะ มีซันรูฟข้างในเป็นเบาะสีดำนะครับ มีหลังคาซันรูฟแบบนี้ นะครับ มีหลังคาซันรูฟนะครับ เปิดได้สวยๆนะ ภายในเป็นเบาะดำนะครับ แต่ตัวคอนโซลนะมีไฟ ambient light เหมือนกันนะครับ ตัวคอนโซลจะไม่ใช่ลายไม้นะ จะเป็นแบบลายแบบ อ่า เหมือนหินแกรนิตหรือหินอะไรสักอย่างนะครับ สวยมากนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้า คันนี้มีโหมดการขับขี่ สี่ โหมดนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction นะครับ มี paddle shift มี cruise control นะครับ ตัวนี้มีแอร์แยกอิสระนะครับ สาม จุดเลย นะครับ ต้องบอกว่าระบบอำนวยความสะดวกข้างในสุดยอดมากๆนะครับสำหรับ Camry โฉมปี สิบเก้า ตัวนี้ นะครับ หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ห้าเก้า หนึ่งศูนย์ห้าเก้า นะครับ เก้าหนึ่งเก้า นะครับ คันสุดท้ายนะครับ สีน้ำตาล นะครับ คันนี้ราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ เป็น สองจุดห้า เอช วี Premium นะครับ เป็นตัวรถ Luxury นะครับ สุดพรีเมียมที่สุดนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวพรีเมียมนะครับ ตัวพรีเมียมจะได้ของไปเยอะมากๆสำหรับคันนี้ได้เป็นสีน้ำตาลนะครับ มีซันรูฟเหมือนกันนะครับ มี Adaptive Cruise Control นะครับ เพราะว่าในตัวโลโก้ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นแบบ ทรี ดี นะครับ แล้วก็จะฝังตัวเรดาร์ไว้ นะครับ ตัวนี้จะสามารถล็อกความเร็วตามคันข้างหน้าได้นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น projector lens นะครับ ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะ ทุกอย่างออโต้หมดนะครับ หลังคาซันรูฟมีให้เหมือนกันนะครับ ตัว เอช วี ก็มีหลังคาซันรูฟนะครับ แต่คันนี้จะได้เป็นภายในสีเบจ นะครับ ได้เป็นภายในสีเบจนะครับเบาะไฟฟ้าคู่นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้สามทิศทางนะครับ มีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับ ปุ่ม push start นะครับ blind spot นะครับ cruise control adaptive lane keep นะครับ เลขไมล์ที่ หนึ่งแสนแปดพัน นะครับ หน้าจอ Navi นะครับ touch screen เชื่อมต่อ Android Bluetooth Apple CarPlay โหมดการขับขี่มีให้ สี่ โหมดเช่นกัน นะครับ มีให้ สี่ โหมดนะ ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ มี อี วี Normal Eco Sport นะครับ และตรงนี้ก็เป็นที่ปรับ แอร์นะครับ นะ มี Wireless Charge อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าหรูสุดๆนะครับ ที่เป็นตัวพรีเมียมนะครับ ที่จะได้เพิ่มเข้ามานะ มันจะมีม่านหลัง แล้วก็จะมี ปรับสามารถ control ตัวด้านหน้าได้นะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ อันนี้คือตัวท็อปจะมีนะครับ มันจะเนี่ยมันจะปรับได้นิดมันต้องสตาร์ทเครื่องนะถึงจะเห็นนะ มันจะมีรางๆอยู่เห็นไหมครับ มันปรับม่านหลังนะครับ ปรับอุณหภูมิ ปรับเบาะด้านหน้านะครับ เปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับ ตัวนี้คือตัว สองจุดห้า เอช วี Premium นะครับ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่กำลังมองหาตัว Toyota Camry นะครับ บริษัทออโต้นะครับ มีตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ นะครับ ยังไงผมฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ